สวัสดีค่ะ ชื่อทีมชื่อทีม T-ARA มาจากโรงเรียนนาดูประชาสรรพ์จังหวัดมหาสารคาม ขอให้ทุกคนช่วยเชียร์ช่วยกดไลค์ด้วยนะคะ
ไปเกิน
ใส่ยกันแดนซ์รบกวนด้วยพลังเพลงฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนข้างในอาศัยนี่มันสิวเซียนหมดสิทธิ์กวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนวิ่งบายบายเรื่องสิว love จริงๆ One two one two three ใส่ยกันแดนซ์รบกวนด้วยพลังเพลงฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนข้างในอาศัยนี่มันสิวเซียนหมดสิทธิ์กวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนวิ่งบายบายเรื่องสิว love จริงๆ One two one two three พอนด์สเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที